เสริมคาง V-shape อันตรายไหม และวิธีไหนเหมาะกับใคร
คุยกับหมอบี ศัลยกรรมตกแต่ง
สวัสดีครับ ผมนายแพทย์ฉัตรพงศ์ ศาสตรสาธิต สมาชิกสมาคมศัลยแพทย์ตกแต่งแห่งประเทศไทย วันนี้มาคุยกับเพื่อนๆในเรื่องของการเสริมคางบ้างนะครับ ถ้าใครคิดว่าคุณหมอพูดมีประโยชน์แล้วก็ น่าใช้ความรู้ก็ฝากกดแชร์ กดไลค์ กด subscribe ให้ด้วยนะครับ ใบหน้าที่สมส่วนคางยาวที่ได้รูปสวยเนี่ยมันก็เป็นอีกความต้องการหนึ่งในแง่มุมของความสวยงามในเฉพาะรูปของหน้าชาวเอเชียที่มีลักษณะค่อนข้างจะกลมมนมากกว่าที่จะเรียวยาวนะฮะเราก็อยากจะมีหน้าเรียวยาวแบบนั้นบ้างนะครับก็เป็นอีกช้อยหนึ่งที่แบบเรามีการผ่าตัดตกแต่งกันนะฮะทีนี้ศัลยกรรมเสริมคางเนี่ยเหมาะกับใครนะครับมันเหมาะกับทั้งผู้หญิงและผู้ชายแหละแต่ว่าจะมีเหมาะที่สุดก็คือในคนที่มีลักษณะของคางสั้นแล้วก็โดยเฉพาะมีลักษณะของคางถอยไปด้านหลังเนี่ยนะครับเพราะการเสริมนี่มันจะไม่ใช่มิติของเรื่องของความยาวอย่างเดียวมันจะมีมิติของ การออกมาด้านหน้าด้วยนะครับนอกจากนี้อาจจะมีลักษณะของการแก้ปัญหาในบางคนอย่างเช่นลักษณะที่อาจจะมีคางบุ๋มหรือคางเหลี่ยมเกินไปนะครับ อันนี้ก็อาจจะช่วยได้แต่ว่าในกรณีบางคนที่เราจะต้องดูด้วยว่ามีเรื่องของที่มันคางมันสั้นหรือมันเอียงหรือว่าอะไรเนี่ยมันมีเรื่องของการสบฟันที่มันผิดปกติหรือเปล่าอันนี้ถ้าตรวจแล้วอาจจะต้องไป consult ทางทันตกรรมเพื่อแก้ไขปัญหาเรื่องของการสบฟันการจัดฟันหรือว่า กระดูกของกรามที่มันไม่ไม่ปกติอันนี้ก่อนนะครับแล้วหลังจากนั้นถ้าเรื่องของฟังก์ชันเรียบร้อยดีแล้วแล้วก็ยังมีลักษณะของคางสั้นคางถอยอยู่เราก็ค่อยมาพิจารณา การผ่าตัดทางทางทางศัลยกรรมตกแต่งอีกทีหนึ่งนะครับ ทีนี้ เทคนิคของการศัลยกรรมเสริมคางให้ดูเป็นธรรมชาติเนี่ยจะทำยังไงนะครับศัลยกรรมเสริมคางเนี่ยจะออกมาสวยหล่อตามที่คิดแล้วก็ให้เป็นธรรมชาติเนี่ยเราจะต้องดูรูปหน้าของคนไข้เป็นหลักนะฮะ หลายๆคนอาจจะนึกถึงการเสริมคางด้วยซิลิโคนนะครับ หมอจะบอกว่ามันจะต้องเลือกขนาดแล้วก็แบบมันมีมันมีรูปแบบของซิลิโคนที่ใช้แล้วก็มีเรื่องของขนาดนี่หลายขนาดมากนะครับจะต้อง บางทีจะต้องมีการวัดแล้วก็เลือกลักษณะที่ลักษณะรูปร่างของซิลิโคนที่ให้เหมาะกับคนคนนั้นรวมทั้งไซส์ด้วยนะฮะ โดยเฉพาะส่วนใหญ่ตรงปลายของของ implant ที่เราใส่เนี่ยมันจะมีลักษณะค่อนข้างมนแต่ว่าค่อนข้างจะแหลมนะเราก็จะต้องส่วนใหญ่เราจะเหลาให้มันให้มันดูป้านกว่านั้นนะฮะเพราะคางแหลมๆเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเห็นว่ามีปัญหาคือมันเยอะเกินมันจะดูเหมือนคางไม่หมดนะครับต้องมีการเหลาแต่งด้วยนะครับแม้ว่าเราจะใช้สำเร็จรูปที่เหมาะสมแล้วก็ตามนะฮะทีนี้อีกอันนึงคือลักษณะของการวางซิลิโคนจะต้องพิจารณาจากโครงหน้านะครับอาจจะวางในแนวยาวบางคนอาจจะวางในลักษณะที่มันลึกหรือว่าเน้นความยาวหรือว่าบางคนอาจจะลักษณะที่เป็น สี่สิบห้า องศามี ออกมาด้านหน้านิดนึงอันนี้ต้องแล้วแต่ความผิดปกติที่เราต้องการจะแก้ไขนะครับเพราะฉะนั้นอีกอันหนึ่งที่สำคัญคือแผลผ่าตัดแผลผ่าตัดเนี่ยถ้าพูดถึงการเสริมคางอาจจะด้วยซิลิโคนอาจจะมีลักษณะของแผลภายในหรือแผลภายนอกอันไหนเหมาะกับใครนะครับ หรือในบางคนอาจจะไม่ต้องเสริมเยอะ เพราะฉะนั้นอาจจะไม่ต้องถึงขนาดใช้ implant ใช้กัน อาจจะเป็นลักษณะของการฉีดไขมันเพื่อเติมเต็มบางจุดเล็กๆเอาก็พอนะฮะ ส่วนในบางคนเนี่ยอาจจะต้องใช้ทั้งสองแบบเป็นไฮบริดก็คือตกแต่งเนื้อที่อาจจะมีบุ๋มหรือว่ามีร่องอะไรด้วยไขมัน แล้วก็อาจจะต้องเสริมขนาดด้วย implant หรือว่าซิลิโคนด้วยนะครับ นอกจากนี้เนี่ยคุณหมอจะบอกว่าโน้ตไว้นิดนึงว่าในบางคนถ้ามันมีลักษณะของคางถอยเป็นแบบ กระดูกมันเล็กจริงๆ อาจจะต้องมีลักษณะของการตัดกระดูก เข้ามาเพิ่มเติมด้วยนะครับ โดยที่มีการตัดกระดูกแล้วยื่นมาด้านหน้า แล้วก็อันนี้จะต้องยึดด้วย plate แล้วก็สกรูนะครับ อันนั้นในบางรายนะฮะ ซึ่งอาจจะต้องมีการ ซี ที ทรี ดี เอามาพิจารณากันด้วยนะครับ ในคนที่มีความผิดปกติแต่กำเนิดนะฮะ ทีนี้ถ้าพูดถึงเสริมคางโดยทั่วไปเนี่ย เสริมคางมีกี่วิธีนะครับ ก็อย่างที่คุณหมอบอกว่าอาจจะเป็นลักษณะของถ้าเป็นน้อยๆก็อาจจะเป็นลักษณะของการฉีดด้วยไขมันหรือฟิลเลอร์นะฮะ ซึ่งไม่ต้องการมากอาจจะเป็นการเติมเต็มของเนื้อเพียงนิดหน่อยเท่านั้นนะครับ การฉีดฟิลเลอร์ก็มีข้อดีว่าถ้าเรายังไม่แน่ใจเราอาจจะลองฉีดถ้าเป็น choice ที่แบบคนเนี้ยควรจะแค่ฉีดพออาจจะฉีดฟิลเลอร์ก่อนถ้ายังไม่แน่ใจดูรูปร่างว่าเราชอบไหม เพราะว่ามันสลายได้ใน หนึ่งถึงสาม ปีอะไรก็แล้วแต่นะครับ แต่ว่าถ้ามั่นใจว่าเราจะเสริมด้วยเทคนิคนี้แล้วเราก็อาจจะใช้การฉีด microfat เข้าไปช่วยนะครับ การฉีดไขมันที่คางก็ยังจะต้องเป็น microfat และต้องฉีดหลายชั้นนะครับ หลาย layer ให้มันดูละมุนดูเป็นธรรมชาตินะครับ ไม่ใช่ดูดไขมันธรรมดามาแล้วก็ฉีดเป็นก้อนๆอย่างนี้ไม่ได้นะครับ ที่วิธีที่สองคือการผ่าตัดและเสริมด้วยซิลิโคนที่ทุกๆคนเคยเห็นกัน เป็นการผ่าตัดเล็กนะครับ แต่ว่ามีผลถาวรก็คือเราได้รูปร่างของการเสริมนั่นมาถาวรก็จะมีลักษณะสองแบบก็คือแผลภายนอก แผลภายนอกก็คือการเสริมคางด้วยแผลผ่าตัดที่มีแผลภายนอกเราอาจจะลงใต้คางตรงนี้นิดนึงประมาณสัก หนึ่งจุดห้า เซนหรือสองเซนแล้วก็สร้างพื้นที่นะครับที่เราจะวางก็คือใต้เยื่อหุ้มกระดูกเหนือกระดูกนะครับการผ่าตัดใช้เวลาประมาณสัก สามสิบถึงสี่สิบห้า นาทีใช้การฉีดยาชาก็พอ ทีนี้การข้อพิจารณาเกี่ยวกับการที่จะใช้แผลภายนอกก็คือโอเคมันมีแผลเล็กแล้วก็ดูแลง่ายนะครับเพราะว่ามันไม่ไม่ต้องอยู่ในปากแล้วก็ดูแลความสะอาดง่ายนะครับ แต่ว่ามันก็โอเคมันมีแผลด้านนอกนะฮะอาจจะไม่เหมาะกับคนที่เกิดเป็นมีแผลเป็นง่ายนะครับต้องดูแลเรื่องแผลนี้นิดหนึ่งนะฮะแต่ว่าข้อดีข้อหนึ่งก็คือว่าเขาอาจจะทำร่วมกับการเก็บเหนียงหรือว่าการผ่าตัดที่เกี่ยวกับ ใต้คางนี้ได้นะฮะอาจจะไปเย็บกระชับกล้ามเนื้อหรือว่าดูแลเรื่องของการดูดไขมันเล็กๆน้อยๆที่ถัดลงไปจากตรงนี้นะครับถ้าจะต้องทำอยู่แล้วมันก็โอเคนะครับทำร่วมกันได้ อีกอันนึงคือการเสริมคางที่มีแผลด้านในก็คือถ้าเป็นคนที่มีปัญหาเรื่องของแผลเป็นแล้วก็จะแผลเป็นซึ่งส่วนใหญ่ก็คนไข้หมอก็มักจะเลือกแผลด้านในนะครับก็ทำด้วยการฉีดยาชาเหมือนกันเราจะลงแผลใต้ ด้านในของริมฝีปากล่างที่ ออกมาจากขอบเหงือกนี่สักนิดหนึ่งประมาณสัก ครึ่งถึงหนึ่งเซนนะฮะที่ออกมาจากขอบเหงือกแล้วก็ตัวแผลนี่อาจจะยาวประมาณ สองถึงสาม เซนนะครับแล้วก็ใช่ pocket เดียวกันก็คือเราจะเลาะไปใต้เยื่อหุ้มกระดูกแล้วก็วางไว้บนกระดูกนะครับในตำแหน่งที่เราอาจจะปรับแล้วแต่คนบางคนอาจจะมิติในตำแหน่งที่เน้นความยาวลงไปข้างล่างหรือว่าอาจจะมีมิติที่อาจจะ มาข้างหน้านิดหนึ่งนะครับแล้วก็มันจะใช้ไหมละลายในการเย็บปิดแผลนะฮะทีนี้ข้อพิจารณาเกี่ยวกับการเสริมคางแผลในก็คือว่าเมื่อมีแผลด้านในเนี่ย เราก็จะต้องดูแลความสะอาดมากเป็นพิเศษจะต้องระวังเรื่องไม่ให้มีเศษอาหารตกค้างเลือกกินอาหารอ่อนอาหารที่มันไม่มีกากมากนะครับ การแปรงฟันก็ต้องทำปกติอาจจะใช้เป็นแปรงเด็กหรือว่ายาสีฟันเด็กที่มันไม่ค่อยมีฟองในช่วงแรกแล้วก็ร่วมกับน้ำยาบ้วนปากด้วยนะครับ และที่สำคัญก็คือว่าทั้งทั้งสองแบบแหละคนจะต้องระมัดระวังไม่ต้องให้มีคางไปกระแทกอะไรโดยเฉพาะในช่วงที่ หนึ่งถึงสอง อาทิตย์แรกนะครับเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยว implant มันจะเลื่อนหรือว่าผิดตำแหน่งได้นะฮะปัญหาตรงนี้ที่พบบ่อยจริงๆคือคือเรื่องของการเอียงของ implant นั่นเองนะครับข้อดีก็คือว่าอันเนี้ยไม่มีแผลภายนอกนะครับเพราะฉะนั้นก็จะเหมาะกับคนที่มีปัญหาเรื่องแผลเป็นหรือแผลนูนง่ายนั่นเองนะฮะ ต่อไปการเตรียมตัวของการทำศัลยกรรมเสริมคางจะต้องทำอะไรบ้างการทำศัลยกรรมเสริมคางเนี่ยก็เป็นลักษณะของการผ่าตัดเล็กนะครับใช้เวลาน้อยกว่าหนึ่งชั่วโมงก็อาจจะไม่ต้องใช้เวลาพักรักษาตัวมากนักอาจจะลางานสัก หนึ่งถึงสาม วันก็พอนะครับแล้วก็หลังผ่าตัดคุณหมอก็จะให้มักจะให้ประคบเย็นแล้วก็มีปิดเทปเป็นประมาณ สามถึงห้า วันแล้วก็แกะออกได้เองถ้าไม่กล้าแกะก็กลับมาให้คุณหมอแกะให้ก็ได้นะครับ เอ่อนอกจากนี้การเตรียมตัวอื่นๆที่คนทำก็คือแน่นอนควรจะศึกษาแพทย์แล้วก็สถานพยาบาลนั้นก่อนว่าเป็นแพทย์เฉพาะทางจริงๆนะครับเช็คชื่อแพทย์ได้จากเว็บแพทยสภานะครับเอาชื่อจริงนามสกุลจริงแพทย์ไป กรอกได้เราก็จะรู้ว่าเป็นแพทย์ที่เรียนจบเฉพาะทางแล้วหรือยังนะฮะอันนี้คุณหมอพูดทุกคลิปนะครับ อันอื่นๆที่เราเตรียมตัวก็คือว่าถ้าจะทำผ่าตัดแล้วก็หยุดรับประทานอาหารเสริมวิตามินต่างๆนะครับประมาณหนึ่งสัปดาห์ก่อนเข้าการผ่าตัดถ้าเราไม่แน่ใจว่าวิตามินนั้นมีผลต่อการผ่าตัดไหมนะครับ รวมทั้งการงดประทานยา ในกลุ่มพวก เอ็นเซด หรือแอสไพรินพวกนี้นะฮะเพื่อเพราะว่ามันอาจจะทำให้เลือดหยุดไหลยากนะครับ อื่นๆก็คือทั่วๆไปผู้ที่มีโรคประจำตัวแพ้ยาตั้งครรภ์หรือว่าอยู่ในระหว่างให้นมบุตรก็ต้องแจ้งแพทย์นะครับ แล้วก็ถ้าโดยเฉพาะถ้าคนไข้เคยทำอะไรกับคางมาอาจจะเคยฉีดสารอะไรนู่นนี่นั่นมาก็ต้องแจ้งแพทย์ก่อนรับการผ่าตัดทุกครั้งนะครับจะได้เป็นข้อพิจารณาในการที่รักษาแล้วก็ไม่ทำให้เกิดปัญหานะครับ อีกอันนึงก็คือว่างดสูบบุหรี่งดดื่มแอลกอฮอล์โดยเฉพาะหนึ่งอาทิตย์ก่อนและหลังผ่าตัดนะฮะและหลังจากนั้นก็เน้นทานอาหารที่มีประโยชน์งดอาหารพวกของดิบของดองหรือของแสลงที่ทำให้เกิดการอักเสบกับร่างกายนะครับอาจจะมีทำให้เกิดการบวมติดเชื้อได้นะฮะ อีกอันนึงคือหลังผ่าตัดก็ล้างหน้าแปรงฟันให้สะอาดบ้วนน้ำยาฆ่าเชื้อ บ้วนน้ำยาบ้วนปากที่ฆ่าเชื้อนะครับ แล้วก็ประคบเย็นนะฮะไม่ต้องประคบร้อนนะครับ อื่นๆเนี่ย ทั่วๆไปแล้วส่วนใหญ่ก็ประมาณนี้นะครับเวลาประคบก็ให้ประคบเย็นอย่าประคบร้อนนะฮะอย่างที่สำหรับคนไข้หมอนะแล้วก็หลังผ่าตัดคุณหมออาจจะให้นั่งพักประคบเย็นอยู่ที่คลินิกหรือว่าที่โรงพยาบาลนะครับแล้วก็มีปิดเทปไว้ให้อย่างที่บอกแล้วก็ ในช่วงหนึ่งสัปดาห์แรกหลังการผ่าตัดก็อาจจะต้องนอนหัวสูงนิดนึงเพื่อลดการคั่งค้างของเลือดหรือความบวมนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็ระมัดระวังเรื่องของการกระเทือนนี่แหละโดยเฉพาะ หนึ่งถึงสอง อาทิตย์แรกแล้วอาจจะระวังไปประมาณถึงหนึ่งเดือนในการนั่งเท้าคางเคี้ยวอาหารรุนแรงหรือหัวเราะรุนแรงนะครับเพราะว่าอาจจะมีเรื่องของปัญหาของการเคลื่อนได้นะฮะ ทีนี้ในช่วงแรกๆอาจจะยังเห็นทรงคางไม่ชัดเจนประมาณสักเดือนหนึ่งก็จะเริ่มเข้าที่แล้วก็เห็นชัดขึ้นนะครับ หลังจากนั้นก็ถ้ามีภาวะแทรกซ้อนอื่นๆก็รีบแจ้งแพทย์นะครับ ก็ จริงๆดูแลง่ายๆนะฮะเพราะฉะนั้นการเสริมคางน่ากลัวไหมอันตรายไหมถ้าจะให้ตอบอย่างตรงไปตรงมาก็คือว่า มันเป็นการผ่าตัดเล็กนะครับแล้วก็ใช้เวลาผ่าตัดไม่นานระยะพักฟื้นก็ไม่นานนะครับอาจจะไม่ไม่ได้น่ากลัวอะไรขนาดนั้นแต่ว่าจะต้องเลือกศัลยแพทย์ที่เหมาะสม เลือกแพทย์เฉพาะทางเลือกสถานที่พยาบาลที่ได้มาตรฐานรวมทั้งคุยกับแพทย์ในเรื่องของการเลือกใช้วิธีต่างๆก่อนว่าอันไหนที่เหมาะกับเรานะครับ การเสริมคางเนี่ยมันทำให้เกิดเพิ่มมิติกับหน้าได้ทั้งตลอดชีวิตนะเหมือนเหมือนถาวรนะถ้าเราเสริมไปแล้วนะครับแต่ว่าถ้ามีปัญหาอย่างเช่นเรื่องของการติดเชื้อหรือว่าอะไรที่อักเสบเนี่ยการรักษาก็คือแค่เอาออกนะครับซึ่งเอาออกไม่ได้ยากเย็นอะไรเพราะฉะนั้นถ้ามีปัญหาอะไรก็ให้รีบแจ้งแพทย์ที่ทำผ่าตัดให้ซะก่อนนะครับเพราะฉะนั้นถึงถึงถึงบอกว่าจะต้องทำกับแพทย์ที่มีมาตรฐานแล้วก็ติดต่อได้นะฮะ อย่างที่บอกถ้าใครมีปัญหาอะไรหรืออยากจะคอมเมนต์หรืออยากจะถามอะไรเกี่ยวกับการเสริมคางหรือเรื่องอื่นๆหรืออยากรู้เรื่องอะไรก็บอกคุณหมอหรือคอมเมนต์มาได้ข้างล่างนี้นะครับแล้วก็โอกาสหน้าคุณหมอจะหาเรื่อง หรือสาระอื่นๆมาคุยกับเพื่อนๆอีกนะครับสวัสดีครับสำหรับวันนี้
คุยกับหมอบี ศัลยกรรมตกแต่ง